พลิกชีวิตและศักดิ์สิทธิ์จริง
ทำไมผมต้องออกเสียงดังขนาดนั้น ทุกคนครับ ผมมีเรื่องราวที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง ในอดีตสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก แต่แล้วณปัจจุบันครับ สภาพอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือกลายเป็นวัดร้าง และณปัจจุบันนี้มีพระสงฆ์แค่รูปเดียวที่จำวัดอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ไว้ผมมาเล่าให้ทุกคนฟัง ที่นี่คือวัดสนมลาวจังหวัดสระบุรี วัดที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อหลวงพ่อผินะปิยธโร ที่ผมเล่าไปหลาย ๆ คลิปมาก แต่แล้วครับ ผมได้มีโอกาสไปกราบท่าน ผมเดินไปรอบวัด ผมร้องไห้ และผมก็รู้สึกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหล่าลูกศิษย์ของท่านหายไปไหน ทำไมไม่มาช่วยบูรณปฏิสังขรณ์ ปล่อยให้องค์ท่านเดียวดาย และกลายเป็นวัดร้างได้อย่างไร ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ต่างพากันร่ำรวย แต่แล้วพอมีความร่ำรวยแล้วกลับลืมท่าน ลืมตอบแทนบุญคุณที่ท่านได้สั่งสอนไว้ ผมไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้นะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ผมจะมาถ่ายทอดเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่าน ความเมตตากับองค์ท่าน รวมไปถึงความรักที่ท่านมีความรักต่อคุณแม่ของท่านเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าใครได้ฟังเรื่องราวของท่านนะครับ ท่านเป็นพระที่รักแม่ของท่านเป็นอย่างมาก ยอมขายที่ดินเพื่อรักษาแม่ ยอมฝึกกรรมฐานเพื่อจะได้รู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับชีวิตผมที่เป็นคนที่รักแม่เป็นอย่างมาก ไว้ผมมาเล่าเรื่องราวและถ่ายทอดบารมีขององค์ท่านอีกครั้งหนึ่ง